ดังนั้นมาพูดคุยกันนิดนึงน้องฮูโต
ค่ะ
หนูเข้าสู่วัฏจักรนี้ได้ยังไงลูก
คือจริงๆต้องบอกก่อนว่าทาง T&B ของเราอะค่ะได้เหมือนได้ร่วมทำในแอนิเมชัน ยายน้อยอัจฉริยะ แล้วก็พวกเราก็เป็นศิลปินในเครือของ
ค่ะ TNB
T&B พอดีใช่ค่ะ ก็เลยเหมือนแบบว่าโอเคได้แบบได้มีโอกาสได้มาร่วมร้องเพลงประกอบแอนิเมชันเรื่องนี้ค่ะ แล้วก็
อืม
เลยได้มาแบบได้มาฟังได้มาตามอย่างนี้ด้วยเลยใช่ค่ะ
ค่ะ จากเด็กรุ่นใหม่ที่อาจจะมีโซเชียลมีสิ่งรอบตัวเยอะแยะมากมายน้องฮูโตกับน้องข้าวพอมาสัมผัสกับธรรมะจริงๆรู้สึกยังไงไกลตัวไหม
สำหรับหนูหนูรู้สึกชื่นชอบมากๆค่ะ ด้วยความที่เป็นเด็กรุ่นใหม่ใช่ไหมคะ แล้วก็มีทั้งโซเชียลมีเดียเข้ามาในชีวิตประจำวันมากมาย แต่ว่าสุดท้ายแล้วคือเราควรที่จะกลับมาอยู่กับปัจจุบัน กลับมารู้ตัวเอง แล้วก็กลับมาสนใจกับธรรมะ จริงๆข้าวสนใจเรื่องนี้มาสักพักแล้วค่ะ แล้วก็รู้สึกแบบ happy มากที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในงานของวันนี้ แล้วก็ได้มาร้องเพลง เณรน้อยอัจฉริยะด้วยเหมือนกัน ก็รู้สึกเป็นเกียรติค่ะ
ค่ะฮูโตแล้วลูก
ใช่ค่ะของภูโตรู้สึกว่าเรื่องธรรมะไม่ใช่เรื่องไกลตัวเลย เพราะว่าจริงๆมันก็เป็นเหมือนชีวิตประจำวันเป็นส่วนหนึ่งเป็นสติเป็นอะไรที่แบบเตือนใจเล็กๆน้อยๆที่ทำให้เราใช้ชีวิตแบบมีความสุขแล้วก็มีสติในทุกๆวันนะคะก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่เรื่องไกลตัวเป็นเรื่องที่ใจทุกวันวัยรุ่นอย่างเราแบบ
อืม อืม
ไม่ได้ เรียกว่าอะไรนะเรียกว่าส่วนใหญ่หลายๆคนตอนนี้ก็เพื่อนๆรอบตัวก็กลับเข้ามาด้วยอายุเริ่มที่แบบจบมหาลัยเริ่มจบมหาลัยกันเรื่อยๆเริ่มโตขึ้นแล้ว